มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ เนื่องจาก เมื่อตรวจสอบธุรกรรมนะครับของวานนะครับ อันนี้มาจากคริปโตวานใน Crypto News นะครับ ข่าวเป็นแอปพลิเคชัน เขาบอกงี้นะครับว่า Bitcoin มีการโอนประมาณ สองพัน กว่าล้านดอลลาร์นะครับ ถ้าพูดตัวเลขโดยละเอียดเนี่ยประมาณ สองพัน เก้าสิบแปด ล้านนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ น่าจะประมาณนี้ นะครับ ดังนั้นเมื่อตรวจสอบในธุรกรรมเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ ในชั่วโมงที่ผ่านมามีการทำธุรกรรมสองรายการที่มีบิตคอยน์จำนวน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บิตคอยน์ระหว่างกระเป๋าเงินที่ไม่ระบุชื่อนั้นนะครับ นั้นเทียบเท่ากับประมาณ สองพันเก้าสิบแปด ล้านนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ในคำสั่งนะครับขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงอีกประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บิตคอยน์ การทำการโอนในบล็อกนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ และ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบหก และประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดังนั้น บิตคอยน์ทั้งหมดประมาณ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ บิตคอยน์ถูกเปลี่ยนโดยวาฬคริปโตทำให้เป็นประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ ค่าธรรมเนียมการโอนในแต่ละ ธุรกรรมเหล่านี้ เพียงแค่ สิบสาม ดอลลาร์ ในขณะที่เขียนสิ่งนี้สกุลเงินดิจิทัลหลักอย่างบิตคอยน์กำลังเปลี่ยนมือที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์นะครับก่อนหน้านี้มีการซื้อขายบิตคอยน์ที่โซน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ ก่อนที่จะปรับตัวลงไปที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย สามสิบเก้า ดอลลาร์ ฉะนั้นก็เป็นอีกครั้งที่บิตคอยน์พุ่งแตะที่ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรงนะครับ มูลค่าคริปโตฟื้นตัว หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ หลังจากที่ราคาบิตคอยน์นั้นได้ร่วงลงมานะครับ อย่างรุนแรงเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าราคาบิตคอยน์ได้มีการฟื้นตัว กลับมาที่ระดับ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับแล้ว ฉะนั้นบิตคอยน์แตะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ จากกราฟ TradingView นะครับ เผยเห็นว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ราคาของ Bitcoin ได้ร่วงต่ำไประดับประมาณ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่สามารถยืนอยู่เหนือ ห้าหมื่น ดอลลาร์เอาไว้ได้นะครับ ในช่วงที่มันอยู่ ห้าหมื่น นั่นแหละ โดยวันที่ ยี่สิบหก สิงหาที่ผ่านมา ราคา Bitcoin ได้ร่วงลงไปแตะที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้า ดอลลาร์ อย่างรุนแรง แต่ภายหลังจากนั้นในวันถัดไป ราคาก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนมาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสิบสี่ ดอลลาร์ ในขณะที่ข่าวได้ทำการเขียนอยู่นี้นะครับ ฉะนั้นการร่วงลงของราคา Bitcoin นั้นเกิดจากท่ามกลางความไม่แน่นอนนโยบายการเงินของเฟดนะครับ ที่ทำให้นักเทรดหลายๆคนที่ไม่ต้องการจะเสี่ยงรับผลกระทบในการเทขายเหรียญของพวกเขาออกไป เพื่อดูสถานการณ์ แต่ดูเหมือนว่ามันจะคลี่คลายลงแล้ว ฉะนั้นเหรียญ Altcoin ไม่เห็นอะไรนอกจากสีเขียวในตอนนี้นะครับ จากกราฟนะครับ เขาบอกว่า Bitcoin อะนะครับ ที่ราคาเพิ่มขึ้น เรายังได้เห็นการเพิ่มขึ้นของ Altcoin หรือ หรือพวก Ethereum อีกด้วยเช่นกันนะครับ โดยราคาของมันนะครับ กลับมาอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ ในขณะที่กำลังเขียนรายงานข่าวอยู่นี้นะครับ ส่วน Cardano มีการปรับตัวขึ้นที่ราวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของ Cardano ได้เพิ่มประมาณ สองจุดแปด ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นได้ลดลงมาต่ำกว่า สองจุดหก ดอลลาร์ ไม่กี่วันก่อน และ Binance Coin นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ใกล้ระดับที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ Polkadot สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใกล้ ยี่สิบหก ดอลลาร์ Uniswap นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ อยู่เหนือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ และ Bitcoin Cash ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ นะครับ ส่วนเหรียญที่มีการเพิ่มขึ้นของราคาที่ค่อนข้างน่าประทับใจนั้นก็คือ Ripple หกเปอร์เซ็นต์ Dogecoin หกเปอร์เซ็นต์ Luna หกเปอร์เซ็นต์ และ Solana แปดเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจคือ Sol นะครับ ได้เคยทำสถิติสูงสุดตลอดกาลกลับมาอยู่ที่ เก้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องไปดูโซในคลิปต่อไปกันนะครับ ก็โซก็เป็นอีกเหรียญที่มาแรงพุ่งแรงมาก ผมก็เสียดายเมื่อวานไม่ได้ซื้อไม่ทันนะครับ ก็เลยไปต้องเข้าเหรียญอื่นนะครับ ราคามันแพงไปแล้วนะ ก็ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวถึง สองพัน กว่าล้านดอลลาร์เลยนะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงและเชื่อว่าใน อนาคตนะครับจะมีการเคลื่อนไหวอีกนะครับก็ต้องรอนะว่านักลงทุนนะครับจะเอาเงินเข้ามามากขนาดไหนและเมื่อไหร่เราก็ต้องว่ากันอีกทีแต่สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน Bitcoin จะไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดไปได้กดหนึ่งไปไม่ได้กดสองนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสามารถที่จะคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาพูดคุยกับกับเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพในการลงทุนและมุมมองในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่า Bitcoin นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ไลน์กลุ่มแนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับแล้วผมจะส่งลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยบางทีมัน อ่าบางที ท่านทักมาใน ไลน์ หรือ YouTube อะนะครับผมก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ โอเคครับแล้วเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์สามตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Onson นะครับ Copycat แล้วก็ Signal นะครับ Signal ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดีนะก็ช่วยท่านนะครับในการ ลงทุนด้วยนะครับก็ลองเข้าไปในกลุ่มนี้ก็ได้นะครับก็เขาจะบอกหมดเลยว่าใครที่ชอบเล่นสายนะครับระยะสั้นเนี่ยก็สามารถเข้าเทรดได้เลยนะครับซื้อขายได้เลยในนั้นนะครับก็ สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้ตลาด spot ตลาด future มีหมดนะครับก็ดีมากๆนะครับเขามีการสรุปกราฟไว้ให้ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับที่จะติดตามไปด้วยกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับ อ่าสปอนเซอร์ของเราและ Bitcoin นะครับก็ ผมก็หวังว่านะครับ Bitcoin จะ go to the moon และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ